สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ อิงมาถึงคลินิกแล้วนะคะ อิงจะทำวัคซีนเข็มแรกนะคะ ดูหน้าตา <laughs> อิงหนัก 1.5 นะคะ 1.5 คุณหมอก็ฉีดเข็มแรกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็รอกลับบ้านแล้วนะคะ รอจะกลับบ้านแล้ว ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่สองท่านที่เมตตาค่าวัคซีนให้อิงนะคะ อิงมีครบนะคะ อิงอีก2เข็มแต่นุกมีเก็บไว้ให้เก็บงบไว้ให้เขาแล้วนะคะ ค่าวัคซีนของเขานะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านมีแต่ความสุขความเจริญ พี่ยุพานะคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวย อีกท่านหนึ่งก็ท่านก็ไม่ได้ประสงค์ออกนามขอให้ท่านไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็สมหวังทั้งสองท่านนะคะ ส่วนงบที่เหลือนุกได้ซื้อทรายแมวเอาไว้ให้ แล้วก็ถุงดำแล้วก็ซื้ออาหารแมวเด็กมาไว้เพิ่มนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆหลังบ้านนะคะ เด็กๆหลังบ้านทรายแมวด้วยนะคะ ก็นุกก็เคลียร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องกรงนี่ไม่โอเคเลยค่ะ นุกไปดูแล้ว ไม่สมราคาเลย นุกก็เลยหยุดไว้ก่อน แล้วก็คิดว่าจะสั่งทางออนไลน์นะคะ มันเหมือนกับที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้นะคะกรงนี้โอเคเลย แข็งแรงแล้วก็สมราคานะคะ นุกก็เลยหยุดไว้ก่อน เพราะว่านุกไม่มีรถเข้าไปในเมือง เพราะว่าที่ในอำเภอที่นุกอยู่มันก็มีตัวเลือกน้อยนะคะ มันไม่มีกรงอะไรเยอะเลยนะคะ นี่ออกมาหาแล้วให้อาหารกินแล้วก็เคลียร์เรื่องกระบะทรายอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะ ทั้งอันเล็กอันใหญ่อยู่นี่อยู่ข้างบ้านนะคะ นุกไม่ได้ให้แม่เขาอยู่ด้วยตลอดเวลานะคะ เพราะว่าแม่เขาโตแล้ว แม่เขาจะต้องการออกไปเจอให้เขามาให้นมเป็นบางเวลาเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะกินเสร็จเขาก็แต่งเนื้อแต่งตัวกันนะคะ เขาไม่ไปไหนนะคะ แม่เขาก็อยู่เฝ้าลูกเพราะว่าเขารู้ว่าลูกเขาอยู่ที่นี่นะคะ อย่างนี้ก็ค่อยกลางวันก็ค่อยไปทำงานค่อยสบายใจหน่อยนะคะ ไปทำงานนุกก็คิดว่าเขาจะปลอดภัยไหมอะไรไหมอย่างนี้นะคะ ก็คิดนะคะ คิดเป็นห่วงมากว่าเขาซนนะคะ เขาซนเนี่ยค่ะเขานี่อันนี้แม่เขานะคะ แม่เขาก็ไม่ไปไหนค่ะ ก็อยู่กับลูกไม่ไกลจากลูกนะคะ น้องนี่เขาเป็นวัยโตแล้วเขาดูแลตัวเองได้นะคะ เขาไม่ข้ามไปรั้วนะคะ รู้ไหมว่าน้องข้ามตรงไหน น้องข้ามตรงนี้นะคะ นี่รั้วเตี้ยตรงนี้นะคะ น้องจะเดิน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 แล้วก็ขึ้นไปตามต้นมะละกอนี่นะคะเนี่ยน้องเดินไปจริงๆนะคะ เมื่อวานนี้แล้วก็น้องก็ขึ้นไปตรงนี้นะคะ ไปบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งรั้วมันก็ท่วมหัวอยู่นะคะ โอ้ยไปตกอยู่ในบ้านเขาบ้านเขามีหมาด้วยดีที่นุกรีบเข้าไปเอามา แล้วหมามันก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยนะคะ โอ้ยนั่นแหละค่ะนุกถึงใจไม่ดีบอกรีบหากรงออกมาให้เขาอยู่ตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางวันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นห่วงเขามากเลย เจ้าดำกับเจ้าส้มนั่นแหละค่ะ ที่ข้ามไปเมื่อวานนี้ เส้นยาแดงผ่าแปดมาก ถ้านุกมาช้านี่น้องตายเลยนะคะ ตายเลย แบบโอ้ยหัวใจจะวาย เพราะว่าหมาบ้านนั้น ถ้ามีอะไรเล็ดลอดเข้าไปเขาจะกัดนะคะ มีแมวมีอะไรเข้าไปเขาจะกัดหมดเลย ถ้าเขาเห็นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ